The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. ลูกเป็นปลูกพระธรรมเข้าวัดเมื่อปี2530โดยการชักชวนของคุณพ่อตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนมัธยมจนกระทั่งปัจจุบันได้เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในวัดแล้วเจ้าค่ะลูกกราบขอญาติส่งเคสสตดี้มาดังนี้ค่ะคุณพ่อของลูกเป็นคนจังหวัดสงขลาดยกําเนิดชีวิตในวัยเด็กของท่านค่อนข้างลําบากแต่คุณพ่อก็เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากสอบชิงชุนได้ เรียนจนจบในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปประกอบอาชีพรับราชการครูนี่นไม่ใช่ครูครูนี่ดีที่สุดอยู่ที่จังหวัดนครนายกจากนั้นท่านก็นมาพบรักกับคุณแม่ทำอาชีพรับราชการครูเช่นเดียวกันอืเมื่อแต่งงานอยู่กันด้วยกันก็มีลูกอยู่สองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งและลูกหญิงก็คือตัวลูกเองค่ะ อุปนิสัสย,สย,สสยของคุณพ่อเป็นคนใจดีรักครอบครัวไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุรีและชอบการทำบุญเป็นประจำอยู่เสมออมเป็นคุณพ่อในอุดมกติเลยต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช2529คุณพ่อก็ได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายโดยการชักชวนของเพื่อนกับคุณครูด้วยกัน <Yeah. S 1> นี่ครู ทำหน้าที่ครูชวนคุณครูเห็นไหมจ๊ะแล้วคุณพ่อมาทำบุญกับทางวัดโดยตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาดคุณพ่อได้ทำบุญสร้างของพระให้คุณโปูคุณยญาคุณทวดหญิงคุณทวดชายพร้อมทั้งสร้างพระตัวเองและทุกคนในครอบครัวกว่ายีสบองค์ร่วมบุญกฐินทุกปี แล้วท่านก็นยังเป็นผู้นําบุญจัดรถนํานักเรียนและผู้ปกครองรวมนักศึาธุชนมาร่วมงานบุญกับทางวัดเสมอคุณพ่อรักการสั่งสมบุญมากครั้งหนึ่งคุณพ่อได้ไปอยู่ทุด,ดงปีใหม่ท่านได้นั่งในสัตว์ที่กังขังตลอดทั้งคืนคือนั่งอย่างเดียวไม่อยู่ในรีวทอื่นโดยไม่เมื่อยเลยท่านยังเพิ่คุณพ่อเอากับคุณแม่ของลูกๆว่า สุขจังเลยสิทุกคนใ้ครอบครัวคุณพ่อมีความสุขก็สุขด้วยอย่าไม่ใชสุขหนึ่งคนขยายความสุขไปในบรรยากาศไปในครอบครัวสุขไปด้วยแต่ทุกคนไม่ทราบเลยว่าความสุขของคุณพ่อนั้นอนะ่ะมันคนละเรื่องกับความปวดของคุณพ่อท่านเป็นมะเร็งที่ตับระยะสุดท้ายแล้วเพราะคุณพ่อไม่เคยพูดถึงอาการป่วยของท่านให้ใครรู้เลยเพราะพูดไปกับไรบบอยพูดไปทําไมแต่ท่านพอทุกคนมา,าทราบทีว่าท่านป่วยหนักแล้ว ต่ท่านก็ตเตรียมตัวทํทมาอย่างดีแล้วดังนั้นท่านก็พร้อมเสมอและก็ได้เสียชีวิตเมื่ออายุได้64ปีคุณแม่งรูปเป็นคนจังหวัดนครนายกโดยกําเนิดท่านมีพี่น้องนนกัน10คนคุณแม่เป็นคนที่6และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในปี2523คุณแม่ได้เห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งออกบิณฑบ,บาตพานหน้าบ้านพระภิกษุรูปนั้นมีหน้าตาผิวพรรณวันณนะผ่องใสงดงามมาก งามกว่ารูปวาดและรูปปั้นทั่วไปสิอีกนยามเดินก็เหมือนลอยเท้าไม่แตะพื้นจริงายคุณแม่คิดว่าเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วท่านยังบ่อยอีกว่าเคยเห็นดวงแก้วแสงสีเขียวๆลอยมาตกแถวๆตรงคูน้ำริมถนน,นหน้าบ้านอีกด้วยจึงทําให้คุณแม่มั่นใจในการทำความดีและรักในการทำบุญมากขึ้น ใครเชว,ชวนจะชวนทําบุญอะไรก็ทําไม่ว่าจะทอกระถินทอปป่าหรือบุญต่างๆคุณแม่ก็จะร่วมทําทุกบุญค่ะต่อมาพ่อก็มาเป็นกระไรมิตรชักชวน,กนแม่มาร่วมทำบุญที่วัดพระธรรมก,กายท่านยังเดินตามคุณพ่อมาใต้ใต้มาทำบุญสร้างบารมีเคียงข้างกับคุณพ่อมาโดยตลอดนี่คู่ชีวิตก,กันเมื่อมาเจอสิ่งดีๆแล้วต้องแนะนำกันนะจ๊ะ ปี2547คุณแม่ก็ได้มีอาการเหนื่อยง่ายอึดอัดหายใจไม่สะดวกหมดแรงอ่อนเพลียแบบชนิดที่ว่าหาสา,หา,สาเหตุไม่เจอท่านยังได้ไปพบคุณหมอจึงทราบว่าป่วยเป็นโรคหัวใจโตน้ำซ้ำยังมาเป็นโรคความดันสูงอีกและทุกวันนี้ท่านต่างทานยาตามแพทย์สั่งอยู่ตลอดอาการยังค่อยๆดีขึ้นแต่ยังไม่หายเป็นปกติค่ะคุณตาลูกหายเลี้ยงข้าวคโรทุกวิถีทางที่พอจะหาได้ ในขณะนดดั้นคุณตาไม่มีความรู้เรื่องความ,มจริงของชีวิตและไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมจึงทําให้ท่านได้มาประกอบอาชีพประมงอยู่ประมาณปีกว่าซึ่งพอจะมีรายได้เข้ามาบ้างแต่ด้วยความที่คุณตาเป็นคนใจดีชอบทำบุญทำทานชอบศึกษาธรรมะและอุปถกพระช่วยงานวัดแถวบ้านมาตลอดคุณตาจึงเลิกทำประมงแล้วก็หันมาเอาดีทางทำนาทำสวนค่ะ คุณตาเป็นคนกว้างขวางเจ้าหน้นที่รู้จักคนในหมู่บ้านและปันที่ยอมรับของชาวบ้านว่าท่านเป็นคนดีกอบกับเป็นท่านก็ไม่ชอบดื่มเหล้าและสูบบุหรี่แต่ก็มีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นเกิดขึ้นกับคุณตาจนได้เมื่อหลานชายท่านคนหนึ่งซึ่งชอบดื่มเหล้ามายัดเยียดเหล้าคุณตาดื่มดื่มไหมดื่มไหม คุณตาพยายามหลีกเลี่ยงแล้วปฏิเสธด้วยการนุ่มนวลแต่หลานชายไม่ยอมพยายามคุมให้คุณตาดื่มเล่าให้ได้ถ้าตารักหลานจริงตาต้องดื่มถ้าตาลูกชายจริงตาตาต้องดื่มนี่ผู้หญิหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะจากคุณตาปฏิเสธอย่างนุ่มนวลน,นั้นก็ค่อยๆปฏิเสธรุนแรงขึ้นปฏิเสธรุนแรงขึ้นจนเกิดโทสะ มีปากเสียงกันวันเดียวกันทั้นคุณตาเกิดเป็นโรคความดันกระสูงกระทันหันทำให้เส้นเลือดในสมองแตกกระทั่งเสียชีวิตอายุได้86ปีคุณยางลูกเป็นคนขยันสู้ทํางานหาเลี้ยงครอบครัวคู่เคียงบ่าเคียงหลายกับคุณตามาโดยตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งในปี2480ขณะที่คุณยายขุดหลุมเพื่อจะปลูกต้นกล้วยอยู่ในสวนนั้นทันยกจอบขุดหลุมได้เพียงสอสครั้ง กรากฏเห็นแสงเรืองรองงดงามอยู่ในหลุมท่านจึงตั้งใจขุดขุดกรลก่ากเห็นซากแมวเป็นตัว,ตวแต่แปลกดวงตาข้างหนึ่งมันมีแสงดุจราวกับเพชรคุณยายจึงได้จับดูมีลักษณะแข็งมีแสงแวบๆบแบบสวยงามมากส่วนตาข้างหนึ่งของแมวฟอคุณยายจึงนำตาแมวข้างที่เหมือนเพชรมาทำเป็นหัวแหวน ซึ่งเมจิลันนีแล้วจะมีเนื้อสีขาวทึบมีสีเขียวเรืองๆโดยรอบสวยงาม <c oughs> สวยงามมากค่ะซึ่งบุคคลที่ทราบเรื่องเขาก็จะเรียกกันว่าเพชรตาแมวมีคราวหนึ่งในปี2 4งสี่เก้าเจ็ดคุณยายก็ได้ไปขุดหลุมปลูกมันเทศจู่ๆก็ขุดไปพบเมล็ดขาสารสีดำคล้ายฐานจำนวนมากๆเก็บได้เป็นจำนวนมาก จากนั้นท่านยังนาไปทาความสะอาดเก็บเอาไว้บูชาเพราะคิดว่าเป็นสิ่งวิเศษแต่ก็แปลกจริงๆค่ะเพราะข้าวสีดาที่คุณยาเก็บมาไว้ในภาชนะเพื่อบูชาข้าวสีดานั้นก็จะเพิ่มจำนวนเองโดยไม่มีสาเหตุยิ่งทำให้คุณยาเชื่อว่าเป็นข้าววิเศษค่ะพระชาบ,บ้านทราบก็ได้มีคนมาขโมยข้าวนี้ไปแต่ก็ต้องรีบเอามาคืนเพราะเขาฝันว่าเห็นเสียนพระพรหมตั้งอยู่บนพานแม่นฟ้าไปทวงให้เอากลับมาคืนที่เดิม ปัญญยายรมทั้งลูกๆหลานๆยิงเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของข้าวสีดำปัญญยายได้เสียชีวิตด้วยโารคชราเมื่ออาย,าอยุ92ปีพี่ชายลูกในสมัยเรียนเขามักจะมีอาการเครียดเครียดอยู่บ่อยๆแล้วมักจะทําเงินหายอย่บ่อยๆอ,อีกด้วยพี่ชายเป็นคนที่ไม่สามารถเก็บเงินไว้กับตัวได้เลยเนะี่ยต่อมาเมื่อพี่ชายเรียนจบเข้าทํางานก็ยังไม่ประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานเลย ยิ่งทำให้เขาเครียดมากขึ้นเครียดหนักเขาก็หันหน้าเข้าหาบุหรี่สูบบุรีวันละหนึ่งซองเป็นอย่างน้อยคุณแม่ก็ได้เป็นกัลายานวิตร์ให้เขาหักดิบเลิกบุรีพี่ชายก็ทำตามแต่ปรากฏว่าเขามีอาการขากันไายค,รคร้างตัวแข็งกระดูกกระดิกไม่ได้เส้นตึงไม่หมดทรมานมากแต่เขาก็พยายามอดทนกับความทุกข์ชนิดจนเลิกได้สำเร็จค่ะ จากนั้นพิชาก็ได้มาบวชบูชาพระธรรมในรุ่น61ปีเมื่อครบคำกำหนดจึงได้ลาสิกขาออกไปตัวลูกเองมา่อยุติ11ครัวเกิดความทรงจำแปลกๆคือลูก,กรู้สึกว่าขณะที่อยู่ในครันคุณแม่นั้นมีความรู้สึกว่าเดกเปลี่ยนท่ากลับหัวกลับเท้าอยู่บ,บ่อยๆเป็นความรู้สึกแปลกๆนะและยังรู้สึกว่าเวลาคลอดถ้าเอาขาออกก่อนคงจะสบายตัวมากกว่ามากกว่อาหัวออกเป็นแน่ ซึ่งความทรงจํานี้จะเกิดกับลูกเป็นระยะระยะเรายังไปถามคุณแม่ว่าแม่จ๋าตอนคลอดออกลูกนะหนูเท้าออกก่อนแล้วหัวออกก่อนคุณแม่ก็ตอบลูกกลับว่าตอนคลอดนะหนูเอาเท้าออกก่อนจ้ะลูกถึงก็อึง้งเพราะมันตรงกับความรู้สึกของลูกค่ะต่อมาเมื่อปีสองหาสูนขนาดที่ลูกกาลังเรียนอยู่ในระดับมหาหลัยปีหนึ่งคุณพอ่อเนี่ยมายเป็นกระมิตรชักชวนให้ลูกไปทาบุญที่วัดพระธรรมกาย ลูกจึงได้ามาสร้างบารมีเป็นอาสาสมัครช่วยงานวัดทุกวันอาทิตย์และก็มาร่วมงานบุญใหญ่โดยตลอดต่อเน,นื่องไม่เคยขาดจนกระทั่งลูกเรียนจบจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยงานวัดอย่างเต็มตัวค่ะ<อ>คำถามบุพปรรกรรใดชีวิตในวัยเด็กของคุณพ่อจึงค่อนข้างลำบากและบุญใดทำให้ท่านเรียนหนังสือเก่งสอบชิงทุนได้ตลอด ทำไมคุณพ่อยังไม่ยอมบอกใครๆว่าท่านป่วยหนักและกรรมใดทำให้คุณพ่อเป็นโรคมะเร็งในตับคุณพ่อตายแล้วไปไหนเดี๋ยวรับบุญติทิศไปให้หรือไม่อย่างไรคะคุณแม่เห็นพระภิกษุสองม้าบิณฑบาตรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวันน่าผ่องใสนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่คะแต่เป็นจริงท่านเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าจริง,รงใช่หรือไม่อย่างไรคะ และดวงแก้แสงสีเขียวที่คุณแม่เห็นนั้นคืออะไรวิบากกรรมใดคุณตายจึงโดนหลานยัดเยียดใ้ดื่มเหล้าจนเกิดเป็นโรคความดันสูงทำให้เสลือดในสมองแตกตายท่านตายแล้วไปไหนได้รับบุญาทิตไปให้หรือไม่อย่างไรคะทำไมเพชรตามแมวที่คุณยายได้จึงมีสีขาวและสีเขียวที่มีแสง,งเรืองรองโดยรอบมีคุณวิเศษไหมคะ ถ้ามีเวลานำไปเจียแล้วจะทำให้คุณวิเศษลดลงหรือไม่คะคุณยายมีบุญอะไรจึงได้มาพบเพชรตามแมวเพชรตามแมวมีกี่สีเหมือนสีของเพชรพลอยไหมข้าวสีดำที่คุณยายพบเป็นของวิเศษหรือไม่ทำไมข้าวจึงเพิ่มจำนวนได้เองข้าวนี้คือสิ่งใดเกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมคุณยายจึงไปพบ ปัญยาเสียชีวิตโดยราชาราตายแล้วไปไหนได้รับบุญทิ่ไปให้หรือไม่อย่างไรคะทำไมพี่ชางลูกเป็นคนเครียดไม่สามารถเก็บเงินไว้กับตัวได้เลยมักจะหายหรือตั้งฝากหรือแจกคนอื่นทำไมเขาไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเขาจะมีโอกาสกลับมาบวชตลอดชีวิตหรือไม่คะทำไมลูกจึงมีความรู้สึกว่าถ้าคลอดก็ต้องเอาท้าออกก่อนหัวถึงจะสบาย ออกกอนหัวถึงจะสบายความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับลูกได้อย่างไรคะคุณปู่คุณย่าเสียชีวิตดยโรคชะลาตอนนั้งสองตายแล้วไปไหนได้รับบุญทิศย์ไปให้หรือไม่อย่างไรคะ,ระทำไ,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 ไมไไลูกถึงถึงได้ชอบนักวิทยาศาสตร์มีความสามารถค้นพบสิ่งใหม่ๆให้กับชาวโลกเสมอและลูกก็ชอบสีเขียวขีม้ม้าชอบชุดทหารและชอบช้างศึกส,สี่ย่ท่ามกลางสนามรบ ลูกเคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชหรือไม่อย่างไรคะลูกมีพี่น้องกันมิตรสองคนที่สนิทสนมและคอยให้กำลังใจกันและกันอยู่เสมอคนหนึ่งเป็นอาสาสมัครอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่วัดเราเคยสร้างบารมีด้วยกันมาอย่างไรทำหน้าที่มาอย่างไรจะกองทัพทำคะมไม่เกี่ยวแต่เขาเอี่ยวด้วย ครอบครองลูกสร้างพลเมีอมุบูคณะมาอย่างไรจะได้ไปดูสิบบริวงบนวิเศษเขตบรมโมพธิสัตว์หรือไม่อย่างไรคะลับตาฝันเป็นตัวเป็นตาตื่ตื่น <c oughs> ขึ้นมา <c oughs> แล้วก็นำมาเล่าฟังเป็นนิยายปารามปรากันจ้า ชีวิตไฟเด็กของคุณพ่อค่อนข้าง,ง,งลำบากเพราะกรรมความตรณีนี่ศึกษาไปดีนะจ๊ะแน่ดีที่ตามมาส่งผลในชาตินี้จ๊ะแต่เรียนหนังสือเก่งสอบชิงทุนได้ตลอดเพราะถ้ามีนิสัยรักการเรียนการศึกษาข้ามชาติและก็มีบุญให้วิทยาทานมาส่งเสริมด้วยจ้ะคุณพ่อเป็นโรคมะเร็งในตับเพราะกรรมบานติบาตค่าสัตว์ทำอาหาร สังฆาสัตว์เพื่อเลี้ยงแขกเรือและล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาในอดีตมาส่งผลจาท่านป่วยแล้วไม่ยอมบอกใครเพราะท่านกลัวครอบครัวห่วงกังวลจ้าตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงเฟสสองด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาและยังไม่รู้หลักวิชาที่สมบูรณ์ ได้รับบนเทวทิพย์ไปให้แล้วก็มีทิพยะสมบัติเพิ่มขึ้นคือเข้าใจหลักวิชาพอประมาณคุณแม่เห็นพระภิกษุสองเดินมินตบบาทเขารูปร่างหน้าตาผีพันวนาผองสใยนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นจ้าท่านมาโปรธคุณแม่จ้า ดวงแก้วแสงสีเขียวที่คุณแม่เห็นนั้นคือปรากฏการธรรมชาติธรรมดานะแต่ว่าท่านมีจิตเป็นกุศลทำให้ท่านน้อมไปในทางความดีอยากทําความดีเพิ่มขึ้นเมื่อเห็นแสงสีเขียวจึงปราลบเหตุนั้นมาทําความดีคุณแม่ไประโรหัวใจโตเพราะกรรมแนดีที่ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปรวมกับกรรมการมเมญชูสมัยเป็นผู้ชายมาเสริมด้วยจ้า ให้ท่านสั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากมากแล้วติฐานจิตให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายจ้าคนตายไปด้วยความดันโลหิตสูงนำใไปสเสลือดในสมองแตกตายเพราะกรรมทั้งนอาดีและปัจจุบันที่เลี้ยงสัตว์เอาไว้ฆ่าและเคยฆ่าสัตว์ไว้เลี้ยงคนเพื่อทำกลับแกล้มกับกรรมประมงมาเสริม ตอนตายจิตท,ท่านไม่ค่อยจะผ่องใสามากนะักบุญจึงไม่ได้ช่องเอทติควรหงุดหงิดหลานนะจึงได้ไปเกิดเป็นเทพประบุตษสายักชั้นสูงฉันจะตุมมหาราชิกาแต่ละบุญเท่อุที่ไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพย,ยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้าเพตตามแมวถึงกันย้ยยได้นั้นอืมอืม ยังไม่ใหญ่เพชรตาแมวติดแท้จริงแต่เกิดจากตัวแมวที่ในตาเป็นในตาเป็นต้อหินจึงมีสีขาวคุณไม่ได้เกิดจากกายสิทธิ์มาลงจะไม่ได้มีอนุภาพพิเศษใดๆจ้ะเพชรตาแมวจริงๆมีกายสิทธิ์ลงทำให้ในตาแมวแข็งใสเหมือนตาแมวปกตินี่แหละ แมวมีดวงตาสีอะไรเพชรตามแมวก็ยัง็นดวงตาสีนะั้นแต่ไม่เหมือนสีเพชรพลอยจ้ะข้าวสารดําที่คุณยายพบก็เป็นข้าวสารที่พวกพราหมณ์หรือพวกสายเวทใช้ประกอบพิธีกรรมเป็นของตกค้างจากโบราณจ้ะอย่าไปสนใจอะไรมากนะเพราะไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงจ้ะเราจะเก็บว่าเป็นของปแปลกๆไว้ดูเล่นเมื่อไม่รู้จะทําอะไรอยู่ว่าง ไม่รู้จะทำอะไรที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตก็เอามาดูเล่นของครูไม่ใหญ่ก็มีอยู่ขวดหนึ่งตอนนี้อยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบคุณยายตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองไม่ใหญ่นักของชันดาวดึงเฟสสามได้บุญที่ทําไว้ในพระพุทธศาสนาจ้ะได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทําให้ทันมีทิพย์พยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ วิจยัยลูกเป็นคนเครียดไม่สามารถเก็บเงินได้เลยมักจะหายหรือฝากหรือจากคนอื่นไปเพราะแน่ดีชอบขโมยเงินของมารดาไปกินเหล้าในสมัยวัยรุ่น mm hmm. กอบกบ,บุญกุศลยังไม่มากนักเศษกรรมสุราก็เลยทำให้เครียดนี่มันมาจากเศษกรรมสุราเงินที่มีอยู่เนี่ยโดยวิบากการที่เปขโมยเงินมารดากินเหล้าในสมัยวัยรุ่นในอดีต ทำให้มีก็อยู่ไม่ได้ขโมดมันก็ต้องแจกไปหมดเขาไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพระกำลังทานบาร,รมียังมีไม่มากนักจ้ะเขามีบุญบวชช่วงสั้นแต่จะบวชระยะยาวต้องมีกําลังใจในการบวชมากกว่านี้จ้ะลูกไปความรู้สึกว่าเวลาคลอดลูก,ออกเท้าออกก่อนหัวจึงจะสบาย ก็ไปรู้สึกมันทำไม่นะลูกจะเป็นคนยังไงเนี่ยเป็นความรู้สึกไปเองจ่ะจะแพ้ความสำคัญกับความรู้สึกนี้เลยจ้ะไม่เกิดประโยชน์อะไรนองจากเสียเวลาจ้ะทำไมรู้ว่าจะทำไม่รู้จะทำอะไรเกิดประโยชน์ต่อชีวิตก็คิดไปเรื่อยๆเถอะคุณปู่ตายแล้วก็ไปเป็นอากาศสตทว่า โดยบุญที่ทำตามในในประเพณีในพระพุทธศาสนาได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้ะญาติตายแล้วก็ไปเป็นอากาศสเทวามีวิมานติดกันกันกบคนณปูด้วยบุญที่ทำไว้ในพุทธศาสนาร่วมกันได้รักและผูกพันได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้าลูกชอบนักวิทยาศาสตร์แต่ค้นพบสิ่งใหม่ในโลกเสมอเพราะ <diode> คิดชอบเองชอบสแสวงหาเป็นนักคิดเป็นคนมีปัญญาจริตถ้าจะให้ดีกว่านี้ให้ชอบพูดถึงค้นพบสัจธรรมของชีวิตก็จะยิ่งดีกว่านี้จ้ะนักวิทยาศาสตร์คน้นสิ่งใหม่ๆมามก็ค้นไปเรื่อยๆหละมันไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าสัจธรรมนั้นมันมีที่สุดคือหยุดแล้วจบแล้ว พุทธันดอนที่ผ่านมาสงสัยนี่จะชอบสีเขียวนี่ลูกได้เป็นอืปเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชจ้าแล้วก็ได้ออกบวชจนตลอดชีวิตได้ทำหน้าที่เผยแผ่ชอบสอนคนอื่นมากแต่ชอบสอนตัวเองน้อยนั่งธรรมะน้อย แต่ก็พอมีผลการปฏิบัติธรรมพอตัวรอดกากดุสิตบุรีได้แต่ว่าวิบากกรรมการเมตตาม,มัาทันสมผลที่มาเป็นผู้หญิงในชาตินี้จ้ย่างดีเนี่ยลูกพี่พี่น้องกรตีสองคนคอยกำลังใจในการสร้างบารมีซึ่งกันและกันคนหนึ่งเป็นอาสาสมัครอีกคนหนึ่งเป็นบัณฑิตแก้วส้งสองคนนี้ก็เคยสร้างบุญร,ร่วมกันกับลูกและหมู่คณะโดยบางชาติก็เป็นของสเสบียง บางชาติก็เผยแผ่จ้าครอบครัวลูกสร้างบรมีกับบุคคลนามาแบบกองสบียงประเภทตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอจ้าชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบรมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิตตามติดิปดูสิบรีวงบนพิเศษเขตบรบมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.